สวัสดีครับ ผมนายอนุชาคนซื่อครับ
ผมนายฮารดลชื่นนอกครับ
ผมนายวิวัฒน์คำน้อยครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3โรงเรียนหนองหานวิทยา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี
วันนี้เราจะมานำเสนอหลุมพอเพียงนะครับผม การปลูกพืช 9 ชนิดต่อ 1 หลุมครับ เชิญรับชมได้เลยครับ นี้ เรามาพูดถึงเรื่องข้อดีของการ ปลูกพืชแบบหลุมพอเพียงนะครับ เช่นเดียวกันนะผมการปลูกพืชแบบหลุมพอเพียงผมเป็นแบบกุศโลบายนะผมว่าต้องการปลูกพืชเป็นพืชไม้ยืนต้น ไม้ป่ายืนต้นอะไรประมาณนี้นะผมคือมันต้องมีความดูแลเอาใจใส่ ให้เจริญเติบโตงอกงามได้ผลผลิตครับผม เช่นถ้าสมมติ พืชมันเบียดกันก็ต้องควบคุมและดูแลอย่างสม่ำเสมอ ถ้าพืชมันรกหรืออะไรต้องมีการตัดกิ่งนะครับ ส่วนพืชพี่เลี้ยงนะผมพืชพี่เลี้ยงไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากครับผมก็ประมาณนี้ครับผม นี้นะครับจะมาดูว่า หลุมพอเพียงคืออะไรนะครับผมหลุมพอเพียงมันก็คือการปลูกพืชในหลุมเดียวกันต่างชนิดกันจะมีอยู่5ระดับก็จะมีสูงกลางเตี้ย เรี่ยดินและหัวใต้ดินนะครับผมในการปลูกครั้งนี้นะครับ จะเป็นการพืชจะดูแลซึ่งกันและกันนะครับผมลดปริมาณ ค่าใช้จ่ายลดปริมาณปุ๋ย ลดปริมาณน้ำได้ครับผม ซึ่งจะดีกว่าการปลูกแยกกันครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับการปลูกพืชบางอย่างที่มีกลิ่นเฉพาะนะผมจะสามารถช่วยขับไล่ศัตรูพืชได้นะผมเช่น กระเทียม กระเพราครับ ทำให้เกษตรกรไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีในการฉีดพ่น และทำให้การบริโภคมีความปลอดภัยครับผม ซึ่งในกรณีนี้จะทำได้โดยการต้องปลูกพืช ในหลุมเดียวกันผมจะสามารถขับไล่ศัตรูพืชได้ดีครับ
ไม้9ชนิดต่อ1หลุมนะครับ1ตรงกลางให้ปลูกพืชไม้หลักเช่นต้นกล้วย1-2ต้น เพื่อกันแดดให้ไม้หลักอีก8ต้นนะครับ2ที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับให้ปลูกไม้หลักโดยปลูกให้ห่างจากต้นกล้วย อย่างน้อย50เซนติเมตรเพื่อให้ต้นกล้วยให้ความชุ่มชื้นกับไม้อีก8ชนิดครับทิศตะวันออก ให้ปลูกไม้ที่ดอกไม้ที่ชอบแดด เพื่อบริหารแมลง ซึ่งแมลง100ตัวนะครับจะเป็นแมลงดี98ตัว เป็นแมลงไม่ดี2ตัวให้แมลงที่ดีไปห้ามหันแมลงที่ไม่ดี4ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ให้ปลูกผักสวนครัวที่ชอบแดดเช้า ที่แล้วให้คอยช่วยป้องกันแมลง อย่างเช่นพริกมะเขือและผักต่างๆ เป็นต้นครับ 5. ทิศใต้ ให้ปลูกพืชหัวใต้ดิน เพราะว่าตอนแดดมีแสงมาก จึงจำเป็นที่ต้องปลูกพืชที่ ไม่ต้องการน้ำ เพื่อให้ดินคุมไว้มากขึ้น เช่น ขิง ข่า เผือกเป็นต้นครับ
ตกเฉียงใต้ ซึ่งทิศนี้จะมักปลูกพืชไม้เบิกนำนะครับ ซึ่งทิศนี้จะโดนแดดเต็มๆนะครับ เหมือนผมในตอนนี้ แล้วเรา ทิศนี้จะสามารถหากินจากต้นไม้ได้น้อยมากครับ เพราะว่า มันเป็นพืชที่รับแดดมากนะครับ แล้วก็จะต้องการน้ำน้อย จะสามารถ หากินได้ใน1 ปีนะครับ แต่พอ3 ปีผ่านไปเราจะสู้ไม้พวกต้นทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ไม่ได้ เนื่องจากพออีก 5-6 ปีไปต้นไม้ของทิศนี้คือทิศตะวันตกเฉียงใต้จะตายนะครับ แต่เราจะทำให้มันเล็กลงมานะครับ โดยการตัดกิ่งตัดอะไร เพื่อให้มันมีขนาดที่ต่ำลงมาและสามารถเก็บยอดเก็บดอกผลได้ครับ
8นะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ให้ปลูกผักพื้นบ้านที่ปลูกครั้งเดียวแล้วกินได้เลย
9นะครับ ทิศเหนือปลูกเป็นสมุนไพรเช่น ลูกน้องป่า ปลูกเป็น พืช
ที่ทำหลุมพอเพียงนะครับ เราจะ ทำหลุมให้มีขนาดกว้าง 2 เมตร แล้วก็ยาว 2 เมตร แล้วก็ความสูง 1 เมตรนะครับ ความสูงนี่คือในลึกลงไป 1 เมตร แล้วก็ แต่ละหลุมนะครับจะมีระยะห่างคือ4คูณ4เมตรนะครับ เพื่อไม่ให้อยู่ติดกันเกินไป ซึ่ง 1 ไร่นะครับ จะสามารถปลูกพืชพอเพียงได้ 100 หลุมนะครับ ซึ่งวิธีการปลูกนะครับ เราจะมี 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราจะ วาง ต้นไม้หรือว่าพืชลงไปนะครับ เป็นขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 เราจะ เอาดินกลบนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะครับ ขั้นตอนที่ 3 เราจะรดน้ำเพื่อให้น้ำซึมลงไปในดินและปุ๋ย เพื่อให้ทำการให้สารอาหารแก่พืช แล้วก็เราจะทิ้งไว้ 1 เดือนนะครับ เพื่อรอดูผลผลิตที่งอกงามของพืช แต่ถ้าเราต้องการจะปลูกเพิ่มทันที ให้เราเจาะรูระบายอากาศที่ดิน เพื่อให้ความร้อนออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะถ้าอยากให้พืชดีมากกว่านี้ ให้เอา หญ้าแฝกนะครับ มาวางไว้รอบๆพืช เพราะรากของหญ้าแฝกจะสามารถ ยึดเกาะพืช ยึดเกาะดินให้แน่นนะครับ พืชจะได้ไม่หลุดไปไหนมีหนำซ้ำยังช่วยสามารถดูดน้ำส่วนเกินออกไปได้ครับ